สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ มื้อนี้พามา เที่ยวที่วัดบ้านขุนหาญนะครับ วัดบ้านขุนหาญ ซึ่งก็จะมี เรื่องราว มากมายหลากหลายนะครับ ให้พี่น้องได้มา ร่วมทำบุญได้นะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ อยู่ประจำทางวัดนะครับ และนี่คือ ศาล พ่อปู่ขุนหาญครับ หรือว่า พ่อปู่ขุนหาญที่ เพิ่นเป็นผู้สร้างเมืองขุนหาญนะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ กลับมาเป็นครั้งที่3ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่แล้วก็มา กับน้องแฮปปี้ นะครับ วันนี้ก็มาท่องเที่ยว มากัน3คันรถครับ เบิ่งรองเท้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนั่น จอดกัน อยู่ด้านหน้าครับ ลงมาแล้วไปแล้วครับ
ครับ ยังครับคนหลายอยู่ครับ
คนหลายนะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะ ทางด้านนี้ มากราบไหว้ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของทาง วัด บ้านขุนหาญครับ มื้อนี้พา ลูกสาวมานำนะครับ เนสตาน้อย โอ้โห โอ้ เป็นหยังคืองอแงเนาะ งอแงเนาะเป็นหยังคืองอแงเนาะ ครับ
ต้องเดินอ้อมด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับผม ว้ายเดิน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 
เดินเดิน
เดิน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 
นี่ตรงนี้นั่งตรงนี้